สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม LINE เรนเจอร์ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาตะลุย stage หลักกันต่อเลยนะครับใน part นี้นะครับ ต่อกันอีก3 stage เหมือนเดิมนะครับ เราจะเล่น part ละ3 stage นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวดูของขวัญก่อนว่ามีอะไรบ้างมีคะแนนมิตรภาพนะครับ <coughs> ก็รับมาเลยแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเรามาส่งคะแนนมิตรภาพมันสักหน่อยแล้วกันเนาะ ยิ่งส่งยิ่งดีนะ เพราะว่าเราจะได้มีคะแนนมิตรภาพเยอะๆไงนะครับ ออกก่อน ส่งสักอีกสักคนหนึ่งแล้วกันพอละ ส่งนะครับ อีเวนต์เชิญเพื่อน โอ้ เชิญเพื่อนผมยังไม่ได้เชิญเลย เดี๋ยวค่อยมาเชิญที่หลังแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาไงนะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปรับนี่ใช่ปะ อ๋อนี่ครับภาร รางวัลผมยังไม่ได้รับเลย ไปรับคะแนนมิตรภาพก่อน เหมือนเดิมครับเราก็ไปซื้อ booster EXP 2 เท่านะครับ เสร็จแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปลุย stage หลักกันต่อเลยครับ เราค้างถึงด่าน259แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่น259 260แล้วก็261นะครับ3 stage นะครับไปลุยนะครับ เปิดเสียงก่อน ไปลุยนะครับ ด่านก็ค่อนข้างยาวนะ มีเพื่อนมาช่วยนะครับ อ้าวแบตจะหมด พัดเลยแล้วนะครับ เราก็เรียกเพื่อน แชร์แข่งเลยแล้วกัน ผ่านแล้วนะครับสำหรับด่านนี้ โอ้ยเวลเกือบอัพด้วยครับ ได้ตังค์ยิ่งดีครับจะได้เอาไปอัพอัตราผลิตแร่ธาตุ ต่อไป260นะครับไปต่อกันยาวๆครับ โอ้เริ่มเข้ามาแล้ว ต้องพัดแล้วครับมันเริ่มเข้ามาแล้ว เรียกเพื่อนเลยครับ ผ่านแล้วครับ เวล96แล้วก็อัพอัตราผลิตแร่ธาตุต่อได้นะครับ ต่อไปด่าน261นะครับเดี๋ยวขอไปอัพนี้ก่อน อัพอันนี้เนาะ นี่ครับ นี่ครับผมก็ใกล้จะอัพตันแล้วเนาะ ถ้าผมถึงเวล99เนี่ยผมก็อัพตันได้แล้วนะครับเพราะมันตันเวล99นะครับ แต่มันอัพใกล้ตันแล้วแต่ทำไมมันยังผลิตแร่ช้าอยู่อ่ะอัน นี้ผมก็สงสัยอยู่นะ มาดูอันนี้มั่งเนาะ โห skill โหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โหโหดมากอ่ะ แต่เสียดายคือเวลผมยังไม่ถึงไงนะครับผมยังแค่เวลธรรมดาเนี่ยเวลธรรมดาอยู่เลยที่เป็นอันสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะ แล้วก็ ดูของขวัญดิ อ่ะไปดู stage พิเศษสักหน่อยแล้วกัน ดาวเคราะห์สโนมิกุยังอยู่เลยนะ ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดอันนี้เป็น stage ใหม่เหรอ stage พิเศษเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำคลิปละนะครับตะลุยดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดเดี๋ยวขอดูระดับความยากนิดนึงนะ อันนี้ระดับง่ายนะครับเป็น2ขีดนะครับเดี๋ยวดูด่านบอสดีสีแดง อันนี้ความยากระดับยากนะครับโหมีโอกาสได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดด้วยนะ นี่อันนี้เป็น6ดาวแบบสีฟ้านะครับเอาไว้อัพพวกเรนเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ EXP จะขึ้นบานเลยอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบ อ่ะเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตะลุยแล้วกันเนาะสำหรับ stage ของดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดน่าจะเป็น stage ใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าผมเพิ่งเห็นไงเพราะว่าที่ผมตะลุย stage ดาวเคราะห์สโนมิกุที่ผมอัพคลิปไปวันนั้นอ่ะผมไม่เห็นไอ้ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดนะน่าจะเป็น stage ใหม่นะครับ นี่ครับกะโหลกหินอมตะเนี่ยด่านความยากแม่งนรกอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิความยากนรกอ่ะ โหถ้าใครผ่านได้นี่คือแบบ คือการที่จะผ่านความยากนรกได้ผมว่าเรนเจอร์น่าจะต้องตัวโหดๆอ่ะนะครับ จะต้องมีเรนเจอร์ที่โหดๆอ่ะนะครับ แค่ระดับความยากเป็นยากเนี่ย แบบระดับ hard อ่ะมันก็ยากพอแล้วนะพอมีระดับความยากแบบนรกเนี่ย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อ่ะ ไปลุยกันต่อครับ อีก stage หนึ่งใน part นี้นะครับ ไปต่อครับ โอ้โห แม่งตัวเบัลเริ่มเลยอ่ะ อ่ะพัดเลยครับ อ่ะเราก็แช่แข็งเลย โหตายเรียบเลยครับ เรนเจอร์โคตรโหดอ่ะ ผ่านแล้วครับ ก็ครบแล้วเนาะสำหรับ3 stage นะครับ เดี๋ยวใน part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อด่าน stage 262จนถึง264ซึ่งเป็นด่านบอสนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ด่าน ต่อไปนะครับก็คือด่านคลังเก็บอาวุธลับนะครับผมก็ใกล้จะผ่านแล้วสำหรับด่าน คาสิโนโจรสลัดนะครับก็วันนี้ผม cast ไว้นี้กันเนาะสำหรับเกม LINE Rangers นะครับก็ผมจะพยายาม cast บ่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับแฟนๆ LINE Rangers ที่ติดตาม channel ผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเลิกเล่นเกมนี้ไปนานมากไงแต่มีเพื่อนๆขอร้องมาว่าตามคำขอว่าอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ตามคำขอ ที่ผม cast ที่ผ่านไปก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ก็วันนี้ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับ part นี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ